5เศษ4ส่วน8คูณกับ2เศษ8ส่วน11โจทย์ถูกไหมอันดับแรกคือลอก
จุด
เอ็ดดูก่อนนักเรียนครับอย่าเพิ่งเขียนเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินหรือเป็นเศษส่วนทั้งหมดอันนี้จำนวนคละเนาะเปลี่ยนทั้งหมดซะเปลี่ยนยังไงครับ
เอา8กับ5
8 5
8 5 4 4
บวกกับเลข
4
กลายเป็น
44
ส่วนอะไร
ส่วน8
ต่อไปคูณกับอะไรครับเนี่ยเอา11ไปคูณกับ
2
เป็น
22
แล้วไปบวกกับ
8
กลายเป็น
30
30
30ส่วน11
ก่อนจะคูณ step ต่อไปคือตัดทอนเช็คดูเลขไหนตัดทอนกันได้
ทอน 44กับ11
เอาอะไรมาหาร
11
เอา11มาหาร11หารด้วย11เหลือ
1 5 11 1
44หารด้วย11เหลือ
4
ต่อไปเธอเช็คดู30กับ8นี่ได้ไหมหรือ4กับ8ก็ได้ได้ไหมจริง4กับ8ง่ายกว่าเนาะอะไรตัดกันครับ4กับ 8มากกว่านั้นก็มีมากกว่า 2 4 4หาร4เหลือ
2 4 1
1 8หารด้วย4เหลือ
2
หมดแล้วอ้าวยังไม่หมดอีกเธอเช็คดูนะครับ30กับ2ครับก็เอา2นี่แหละ2หาร2ได้
1
30หารด้วย2เหลือ
5
ตัดหมดแล้วเหลือเลขอะไร
1
ส่วน
1
คูณกับ
5
ส่วน
1
เศษคูณเศษ1คูณ15ได้
5
ข้างล่าง
1
1คูณ1ได้1 15ส่วน1หรือก็คือ
5
ที่เหลือจัดการเอาซะให้เรียบร้อย